ปฐมฌานเนี่ยพระองค์ก็เรียกว่าสุญญตาเหมือนกัน นั่นก็คือ ถ้าว่างจากนิวรณ์ห้าว่างจากอกุศลธรรมทั้งหลายเนี่ย แล้วเข้าถึงปฐมฌานนั่นก็คือเข้าถึงสุญญตาได้เหมือนกัน นะเรียกอย่างนี้ก็ได้ก็ถูกอีก จากปฐมฌานแล้วเราระงับวิตกวิจารได้เข้าสู่ทุติยฌาน นะ นี้ก็เรียกว่าสุญญตา นั่นคือว่างเพิ่มขึ้น นะดังนั้นคำว่าสุญญตาก็คือความว่างแล้วต้องเพิ่มว่าว่างจากอะไร ดังนั้นถ้าว่างจาก นิวรณ์ห้าอกุศล นะหรืออกุศลธรรมทั้งหลายคือการพยาบาทเบียดเบียนสามความคิดนี้ ก็จัดเป็นสุญญตาเป็นปฐมฌาน